สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสปอยหนังตำรวจมันๆให้ฟังกัน ซึ่งหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าดาบัง โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือซัลมานคานรับบทเป็นชูบูปานเด นายตำรวจหนุ่มสุดเข้มผู้ผดุงความยุติธรรม โซนักชีซินฮารับบทเป็นราโจ หญิงสาวที่ชูบูตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ อาบาชคานรับบทเป็นมัคคิปานเด น้องชายคนละพ่อของชูบู โซนุซุสรับบทเป็นเชดดิซิง เจ้าพ่อแก๊งมาเฟียสุดชั่วร้าย โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือชูบู เด็กชายคนหนึ่งที่ต้องอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงของเขา โดยที่เขาไม่ได้ยอมรับในตัวพ่อเลี้ยงเลย หลังจากที่เขาโตขึ้นมาเป็นตำรวจ เขาก็ได้มีปัญหากับแก๊งมาเฟียผู้ชั่วร้ายทำให้ครอบครัวของเขาต้องรับเคราะห์เรื่องนี้ไปด้วย ชูบูจะสามารถช่วยเหลือครอบครัว และจัดการเหล่าคนชั่วได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับ ชูบูกับมัคคิในวัยเด็กก็กำลังวิ่งเล่นกันสองพี่น้อง ซึ่งในวัยเด็กชูบูจะไม่ค่อยยอมรับในตัวพ่อเลี้ยง และมัคคิสักเท่าไหร่ เพราะเขาคิดเสมอว่าตัวเองเป็นแค่ลูกเลี้ยง พ่อใหม่ของเขาก็ปฏิบัติกับเขาเหมือนกับคนรับใช้ เวลามีอะไรก็จะให้มัคคิที่เป็นลูกแท้ๆตลอด ซึ่งแม่ชูบูก็มาห้ามไม่ให้ชูบูคิดแบบนี้ เพราะพ่อเลี้ยงก็รักลูกทั้งสองคนเท่าๆกัน และเธออยากให้ชูบูยอมรับมัคคิว่าพวกเขาทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันจริง ๆ แต่ดูเหมือนชูบูจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ ซึ่งทางด้านมัคคิพ่อของเขาก็ให้หมอดูมาดูดวงให้ หลังจากที่ดูกันเสร็จชูบูเนี่ยก็อยากดูดวงบ้างพ่อเลี้ยงเลยบอกว่าจะต้องจ่ายเงินให้หมอดูก่อนถึงจะดูได้ ชูบูเนี่ยก็เลยบ่นบอกว่าทำไมเขาต้องจ่ายเงินเองที่มัคคิพ่อเลี้ยงยังจ่ายเงินให้เลย ไอพ่อเลี้ยงได้ยินแบบนั้นก็เลยตบหน้าชูบูไปหนึ่งทีทำเอาชูบูเนี่ยไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว มัคคีเนี่ยก็เดินมาหามาถามว่าร้องไห้ทำไม ชูบูก็เลยบอกว่าเขาสาบานว่าพอเขาโตขึ้น เขาจะทำให้มัคคีและพ่อเลี้ยงต้องตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่แน่นอน ก่อนที่จะเตะท้องมัคคีไปหนึ่งที หลายปีต่อมาโจรกลุ่มหนึ่งก็ได้บุกเข้าไปปล้นธนาคารขโมยเงินทั้งหมด ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งนับเงินกันอยู่ พี่ชูบูของเราเนี่ยก็บุกเข้ามาเตะประตูซับพังเลย จากนั้นเขาเนี่ยก็เดินมาคุยกับพวกโจรที่กำลังถือปืนเล็งเขาอยู่ บอกว่าพวกแกรู้หรือเปล่าว่าบทลงโทษของการฆ่าตำรวจคืออะไร พวกแกจะต้องติดคุก 21 ปี แต่ถ้าตำรวจคนนี้ยิงพวกแก เขาจะได้รับรางวัลและเหรียญเกียรติยศ จากนั้นชูบูก็เปิดฉากจัดการพวกแก๊งโจรทันที ไอ้พวกโจรเนี่ยก็ยิงปืนใส่ หลังจากที่ชูบูหลบได้แล้ว ก็ได้ทำการถอดแว่นออก ควงแว่นไปไว้ที่ปกคอเสื้อแบบหล่อเท่ จากนั้นเขาก็หยิบสายดับเพลิงขึ้นมาฉี่ใส่พวกโจรซะล้มคว่ำหลังจากที่สายดับเพลิงถูกตัดขาด เขาก็เอาสายมาควงเหมือนแส้ควงฟาดใส่พวกโจร มีการหลบแบบ The Matrix ด้วย ระหว่างการต่อสู้ชูบูเนี่ยก็เอาน้ำมันราดตัวและก็ราดพื้นทำให้พวกโจรเนี่ยจับเขาไม่ได้แถมยังยืนทรงตัวไม่ได้อีก ชูบูก็เลยใช้โอกาสนั้นจัดการพวกโจรซะเลย หลังจากที่ชูบูจัดการพวกโจรได้แล้ว พวกตำรวจก็ได้เข้ามาช่วยจับกุมทันที แต่ไปที่บ้านหลังจากที่ชูบูตื่นขึ้นมา เขาก็ไปปลุกมัคคีให้มัคคีไปปั๊มน้ำให้เขาอาบน้ำหน่อย ซึ่งพ่อเลี้ยงก็บ่นชูบู ว่าทำไมถึงไม่ติดตั้งไฟฟ้าในบ้านจะได้ใช้เครื่องปั๊มน้ำได้ทั้งที่ชูบูเนี่ยเจริญในหน้าที่การงานดีชูบูเนี่ยก็เลยเดินมาแขวะพ่อเลี้ยงบอกว่าพ่อเลี้ยงอิจฉาเขาที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีใช่หรือเปล่าซึ่งแม่ของชูบูเนี่ยก็มาห้ามบอกให้ชูบูระวังคำพูดคำจาบ้างหลังจากที่แขวะกันเสร็จชูบูเนี่ยก็ไปปลุกมักคีให้มักคีไปปั๊มน้ำให้เขาระหว่างที่กำลังอาบน้ำชูบูก็บอกมักคีว่ากุญแจตู้เซฟของเขาอยู่กับแม่ให้มักคีไปเอาเงินไปซื้อเครื่องปั่นไฟมาเอาเครื่องที่แพงที่สุดระหว่างที่แม่เนี่ยกำลังหยิบเงินจากตู้เซฟให้มักคีก็สังเกตเห็นว่าในตู้เซฟมีเงินจำนวนมากมักคีเนี่ยก็เลยขอเงินใช้บ้างแต่แม่เนี่ยก็บอกว่าเงินพวกนี้เป็นของชูบูถ้าอยากได้ก็ต้องไปขอจากเขาเลยทำให้มักคีน้อยใจพูดตัดพ้อคุณแม่ใหญ่เลยแม่เนี่ยก็เลยตามใจเอาเงินของตัวเองมาให้มักคีแทนหลังจากที่มักคีได้เงินเขาก็เอาเงินพานิลามาแฟนสาวของเขาไปเที่ยวพาไปดูหนังช้อปปิ้งกันระหว่างทางที่กำลังขับรถกลับพวกเขาก็ได้เจอกับพ่อของนิลามาซึ่งพ่อของเธอไม่ชอบมักคีเพราะมักคีจนไม่มีอนาคตถ้าหากอยากจะแต่งงานกับลูกสาวของเขาจะต้องมีค่าสินสอดมาจ่ายเขาถึงจะยอมรับในตัวมักคีแต่ไปที่สถานีตำรวจเชดดิก็ได้มาหาชูบูที่นี่ซึ่งเขามาคุยเรื่องที่ชูบูได้เอาเงินที่ปล้นไปเมื่อตอนต้นเรื่องไปเก็บไว้ซะเองเขาอยากจะให้ชูบูมาร่วมมือทำงานให้เขาซึ่งชูบูก็ไม่สนใจได้ปฏิเสธไปต่อมาระหว่างที่ชูบูและพวกตำรวจกำลังไล่ล่าตามจับแก๊งโจรอยู่เขาก็ได้เจอกับราโจที่กำลังแต่งตัวอยู่พี่ชูบูของเราเนี่ยก็เลยเอาผ้ามาปิดไว้และก็เตือนบอกว่าเวลาจะแต่งตัวจะทำอะไรก็ปิดให้มันมิชิดหน่อยหลังจากนั้นพี่ชูบูก็กระโดดไปอยู่บนหลังคาวิ่งล่าโจรไปมาบนตึกระหว่างที่เขากำลังจะจับตัวหัวหน้าแก๊งเนี่ยราโจก็เดินผ่านมาพอดีชูบูก็เลยมัวแต่หันไปมองจนทำให้คนร้ายเนี่ยหนีไปได้ต่อไปที่เชดดี้ไอ้ลูกน้องก็มาขอความช่วยเหลือจากเขาเพราะว่าชูบูเนี่ยไล่ล่าตามเขาไม่หยุดเลยเชดดี้ก็เลยบอกให้ลูกน้องไปซ่อนตัวก่อนจากนั้นเชดดี้ก็คุยกับตำรวจพวกของเขาว่าให้หาทางไล่ชูบูออกจากตำรวจให้ได้ตัดไปที่ชูบูเขาก็มาคุยกับแม่ว่าเขาอยากจะย้ายไปทำงานที่อื่นซึ่งแม่ของเขาก็ไม่ยอมบอกว่าถ้าชูบูไปที่ไกลๆใครจะดูแลชูบูระหว่างนั้นเองเธอเนี่ยก็เกิดหอบหืดกำเริบขึ้นมาชูบูเนี่ยก็เลยเอาที่พ่นมาให้เธอและก็คุยหยอกล้อกันตัดไปที่ราโจเธอก็ไปตามตัวพ่อขี้เมาให้กลับบ้านระหว่างทางที่กำลังลากตัวพ่ออยู่เธอก็ได้เจอกับชูบูซึ่งชูบูก็มาพูดคุยทำความรู้จักกับเธอตัดไปที่โรงงานของพ่อเลี้ยงมักขีก็ได้มาหาพ่อมาบอกพ่อว่าเขาอยากจะแต่งงานกับนีลามาซึ่งพ่อของเขาก็ไม่สามารถที่จะจัดงานแต่งให้ได้เพราะเขาก็ไม่ค่อยมีเงินโรงงานของเขาก็กำลังติดหนี้ธนาคารอยู่ซึ่งมักขีนี่ก็เอาแต่ใจบ่นพ่อใหญ่เลยว่าเรื่องของโรงงานมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเขาซึ่งมันเนี่ยก็ได้ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันมักขีเนี่ยก็สะบัดตูดเดินออกไปตัดไปที่ราโจหลังจากที่กลับบ้านเธอก็ได้มาเจอกับชูบูที่กำลังยืนอยู่ในบ้านของเธอชูบูได้บ่นราโจว่าทำไมถึงไม่ยอมล็อกบ้านจากนั้นเขาเนี่ยก็ขอซื้อไหจากเธอระหว่างที่กำลังถือไหเดินออกไปชูบูเนี่ยก็แกล้งทำเป็นไหหลุดมือตกพื้นแตกราโจเธอก็เลยหยิบไหอันใหม่ไปใส่ไว้ท้ายรถชูบูให้ชูบูก็ให้เงินเพิ่มค่าไหที่เขาทำแตกไป ซึ่งราโจเนี่ยก็ไม่ยอมรับเงินจากชูบู ก่อนที่จะเดินเข้าบ้านไปปั้นไหต่อ พี่ชูบูของเราเนี่ยก็มองตาไม่ขยิบเลย ต่อมาที่เวทีปราศัยนักการเมืองก็กำลังพูดปราศัยถึงนโยบายต่างๆอยู่ระหว่างที่นักการเมืองกำลังลงมารับพวงมาลัยจากประชาชนอยู่ ชูบูก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังพูดคุยกับราโจทำให้เขาเข้าใจผิดนึกว่าหมอนั่นเป็นแฟนของราโจ เลยเดินไปถามซึ่งจริง ๆ แล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นพี่ชายของราโจตัดไปที่มักขีกับนีลามาระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังสวีทกันอยู่ มักขีก็บอกว่าเขาอยากจะแต่งงานกับเธอ และก็ชวนให้หนีไปอยู่ด้วยกัน ซึ่งนีลามาก็ไม่เอาด้วย เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง และก็แนะนำให้มักขีไปขอความช่วยเหลือจากชูบู ซึ่งมักขีก็ไม่พอใจทำให้ทั้งสองคนเกิดทะเลาะกันตัดไปที่ราโจ เธอก็ได้รีบมาที่สถานีตำรวจเพราะพ่อของเธอถูกจับที่นี่ ชูบูเลยบอกว่าพ่อของเธอเมาแล้วจะข่มขืนคนอื่น พวกเขาเลยต้องจับพ่อของเธอ ราโจก็เถียงบอกว่าถึงพ่อของเธอจะดื่มเหล้าเมาสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่มีทางจะทำเรื่องอย่างว่าได้ ซึ่งชูบูก็ยอมเชื่อ เพราะเห็นว่าเป็นพ่อของเธอ หลังจากนั้นชูบูเนี่ยก็บอกให้ทุกคนทำยังไงก็ได้ให้ราโจเนี่ยกลับมายิ้ม ถ้าใครทำได้เขาจะให้เงิน 1,000 รูปีพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ซึ่งพวกตำรวจเนี่ยก็เล่าเรื่องตลกทำท่าตลกให้ดู แต่ราโจเนี่ยก็ยังทำหน้าบูดอยู่ แต่สุดท้ายเธอก็ยิ้มได้ เพราะชูบูแกล้งทำเป็นล้ม และก็โดนพ่อของเธอเนี่ยหอมแก้มเอา หลังจากนั้นทุกๆ คนทั้งสถานีตำรวจก็ได้มาร้องเพลงและก็เต้นกัน ระหว่างที่ชูบูกำลังเต้นอยู่ เขาก็ได้ทำกุญแจตู้เซฟหล่นพื้น มาร์คีที่เข้ามาก็ได้แอบหยิบกุญแจตู้เซฟไป และขโมยเงินของชูบูทั้งหมด ระหว่างนั้นเองแม่ของเขาก็เข้ามาพอดี ก็เลยด่ามัคคีใหญ่เลย และบอกว่าเธอเนี่ยเสียใจในตัวมัคคีมากๆ ไม่คิดว่าจะมีลูกเป็นหัวขโมย ก่อนที่จะไล่มัคคีให้ไปทำตามสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งมัคคีก็ได้เอาเงินทั้งหมดไปให้พ่อของนิลามา ซึ่งพ่อนิลามาเนี่ยก็เลยยอมรับตกลงให้พวกเขาทั้งสองคนแต่งงานกันได้แต่ไปที่ชูบูเขาก็ได้มาหาราโจ เพื่อที่จะขอเธอแต่งงาน ซึ่งราโจก็ปฏิเสธ เพราะว่าเธอเป็นห่วงพ่อไม่อยากจะทิ้งพ่อไว้คนเดียว ถ้าพ่อเธอยังเป็นคนอย่างนี้อยู่ เธอก็จะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น ชูบูเลยให้สัญญาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของพ่อราโจให้ดีขึ้นให้ได้ หลังจากที่ชูบูกลับบ้านไป เขาก็เห็นแม่กำลังนอนอยู่ เขาเนี่ยก็ได้ชวนคุยเล่นกับเธอ แต่เธอกลับนอนแน่นิ่ง ชูบูที่สังเกตเห็นได้ถึงสิ่งผิดปกติ เลยเอามือไปทาบตรงจมูกดู ก็รู้ได้ทันทีว่าแม่ของเขาไม่หายใจแล้วทำให้เขาเนี่ยเสียใจมากๆร้องไห้ออกมาระหว่างที่กำลังเผาศพแม่อยู่ ชูบูก็นึกถึงเรื่องราวในวัยเด็กที่แม่ของเขาอยากจะให้ชูบูยอมรับในตัวพ่อเลี้ยงและมักขิทำให้วันต่อมาชูบูได้มาหาพ่อเลี้ยง เพื่อจะมาขอคืนดี อย่าให้ลืมเรื่องที่เคยบาดหมางกัน ซึ่งพ่อเลี้ยงก็ด่าไม่ยอมรับในตัวของชูบู บอกว่าเรื่องครอบครัวของพวกเขามันจบไปตั้งแต่ที่แม่ชูบูตายไปแล้ว ก่อนที่จะไล่ชูบูให้ออกไปจากโรงงาน ซึ่งชูบูเนี่ยก็เดินน้ำตาไหลออกไป แต่ไปที่ราโจ เธอก็กำลังลากตัวพ่อเธอข้ามรางรถไฟ ชูบูที่ผ่านมาพอดีก็เลยลงมาช่วย ระหว่างนั้นเองเขาก็ได้ถูกลอบยิงจากพวกโจร ซึ่งชูบูก็ไหวตัวทัน พาสองพ่อลูกไปหลบในที่ที่ปลอดภัย และเปิดฉากและจัดการพวกโจร จับเอาหัวฟาดฟุตบาท เอาจักรยานมาฟาดสักขาหัก ซึ่งไอพี sniper ก็ยิงไม่โดนชูบูสักนัด sniper บ้านใครเขาวิ่งไปยิงไปวะนั่น หลังจากที่ถูกชูบูเข้าถึงตัวไอตัวหัวหน้าแก๊งก็ถูกชูบูกระทืบซะยับ และก็ได้ฆ่ามันทิ้งไป ต่อมาชูบูก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่ใหม่ ระหว่างที่กำลังขนข้าวของกันอยู่ตำรวจก็ได้มาบอกชูบูว่าเงินในตู้เซฟของเขาได้หายไปหมดแล้วชูบูเนี่ยก็เลยคิดว่าคนในครอบครัวของเขาอาจจะซ่อนเงินไปก็ได้ระหว่างที่กำลังขับรถชูบูเนี่ยก็เห็นว่ามักขีกำลังตัดเสื้ออยู่เขาเลยลงมาถามว่าไปเอาเงินมาจากไหนมาตัดเสื้อมักขีเนี่ยก็บายเบียงบอกว่าเขากำลังตัดเสื้อไปงานแต่งเลยทำให้ชูบูงงว่าทำไมถึงไม่ยอมเรียกเขาให้ไปร่วมงานด้วยมักขีเนี่ยก็เลยทำเป็นพูดชวนให้ชูบูมาร่วมงานแต่งกับเขาชูบูเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปร่วมงานแต่งพร้อมกับเมียของเขาและเขาก็จะแต่งงานก่อนหน้ามักขีด้วยแต่ไปที่พ่อของราโจชูบูก็มาพูดคุยบอกให้พ่อของราโจเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเลิกดื่มเหล้าได้แล้วราโจจะได้สบายใจบ้างเขาจะได้แต่งงานกับราโจสักทีซึ่งพ่อของราโจก็ถามชูบูว่าจะดูแลลูกสาวของเขาให้ดีหรือเปล่าชูบูเนี่ยก็บอกว่าเขาจะดูแลให้อย่างดีพ่อของราโจเนี่ยก็เลยรับปากว่าเขาจะเลิกดื่มเหล้าหลังจากที่ชูบูไปแล้วพ่อของราโจเนี่ยก็ได้ตัดสินใจกระโดดน้ำตายซึ่งราโจเนี่ยเธอก็เสียใจมากๆที่พ่อได้จากไประหว่างที่กำลังเผาศพชูบูที่ยืนดูอยู่บนสะพานก็ได้พูดว่าเขาแค่บอกให้เลิกดื่มเหล้าไม่ใช่ให้จากโลกนี้หลังจากนั้นชูบูก็ได้ไปที่บ้านของราโจไล่แขกที่มาร่วมงานให้กลับบ้านจากนั้นเขาก็ให้ราโจเก็บเสื้อผ้าและย้ายไปอยู่กับเขาที่บ้านในคืนนั้นชูบูกับราโจก็ได้เข้ามาร่วมงานแต่งของมาขีดด้วยซึ่งพ่อของนิลามาเนี่ยก็มาต้อนรับทั้งสองชูบูก็ได้บอกว่าคู่ของเขาจะต้องได้แต่งงานก่อนหลังจากนั้นเขาก็ให้ตำรวจถือปืนขู่คนในงานไปล็อกห้องเจ้าสาวไว้จากนั้นเขาก็ทำพิธีแต่งงานกับราโจโดยมีพ่อเลี้ยงมักขีและพ่อของนิลามายืนโมโหอยู่เพราะเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยถูกหักหน้าทั้งที่เป็นงานแต่งของลูกๆเขาระหว่างที่กำลังทำพิธีหลวงพ่อก็บอกว่าพิธีจะสำเร็จได้จะต้องมีผู้ใหญ่มาให้พรซึ่งชูบูก็บอกว่าเขาไม่มีพ่อแม่แล้วเขาก็เลยอวยพรตัวเองและราโจเองซะเลยหลังจากทำพิธีเสร็จชูบูก็ได้เดินไปแขวะพ่อเลี้ยงก่อนที่จะออกไปจากงานทำให้พ่อของนีลามาอับอายขายขี้หน้ามากๆบอกให้ยกเลิกงานแต่งที่นี่ทันทีในคืนนั้นชูบูกับราโจก็ได้มาสวีทก่อนที่จะบึ้มกันหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ไปที่โรงงานของพ่อเลี้ยงระหว่างที่มักขีกำลังคุยงานกับพ่ออยู่คนงานก็ได้เผลอทำปี๊บหล่นเลยถูกมักขีกระทืบอย่างแรงแม่ของคนงานเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจชูบูได้รับเรื่องแบบนั้นเขาก็เลยไปกระทืบมักขีซะยับโดยไม่สนด้วยว่ามักขีจะเป็นน้องชายของเขาก็ตามหลังจากที่กระทืบน้องชายตัวเองเสร็จเขาก็เดินเช็ดน้ำตาออกไปตัดไปที่พ่อเลี้ยงและพวกเชดดิก็ได้มาประท้วงที่ชูบูทำร้ายร่างกายมักขีจนเกินเหตุซึ่งไอเชดดิก็บอกว่าอยากจะให้พักงานชูบูเลยแต่พ่อเลี้ยงก็บอกว่าไม่อยากจะให้มีเรื่องราวใหญ่โตให้ชูบูขอโทษก็พอซึ่งชูบูเนี่ยก็ยอมขอโทษง่ายๆแต่โดยดีหลังจากที่เรื่องทุกอย่างเคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วระหว่างที่เดินออกไปมักขีก็ทำเป็นเก๊กท่าใส่ก็เลยถูกชูบูตบหน้าไปหนึ่งทีและก็ขอโทษอีกครั้งต่อมานักการเมืองก็ได้มาพูดคุยปรึกษากับชูบูเรื่องที่เขาจะจัดโครงการช่วยเหลือชาวบ้านให้ตัวแทนของหมู่บ้านในแต่ละที่มาบอกสิ่งที่ขาดเหลือเขาจะได้ช่วยเหลือบริจาคสิ่งของให้ซึ่งชูบูก็โอเคที่จะให้ความร่วมมือกับงานนี้ในคืนนั้นเองพวกชาวบ้านก็ได้มาที่โรงพยาบาลกันเต็มเลยโดยนักข่าวได้รายงานว่าพวกชาวบ้านได้กินเหล้าปลอมกันทำให้เกิดผลข้างเคียงบางคนหนักสุดก็เสียชีวิตเลยทำให้พวกชูบูต้องไปสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนผลิตเหล้าปลอมขึ้นมาสืบไปสืบมาก็ได้รู้ว่าไอคนผลิตก็คือไอเชดดินั่นเองซึ่งชูบูก็สัญญาว่าเขาจะต้องจับเชดดิให้ได้ ต่อมาเชดดิก็ได้คุยกับตำรวจฝ่ายเขาว่าให้ฆ่าชูบูทิ้งซะซึ่งไอ้ตำรวจก็บอกว่ายังฆ่าชูบูตอนนี้ไม่ได้เพราะชูบูเป็นลูกน้องของนักการเมืองอยู่เชดดิเลยบอกให้ไปจัดการโรงงานของพ่อเลี้ยงชูบูซะในคืนนั้นพวกของเชดดิก็ได้เข้าไปเผาโรงงานของพ่อเลี้ยงทำให้พ่อเลี้ยงช็อกถูกหามเข้าโรงพยาบาลระหว่างที่มักคีกำลังเดินสิ้นหวังอยู่เชดดิก็มาพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกับมักคีมักคีเลยขอความช่วยเหลืออยากได้เงินไปรักษาพ่อซึ่งเชดดิก็ตกลงจะช่วยแต่มักคีจะต้องทำงานให้เขาก่อนซึ่งงานแรกพวกเขาสั่งให้มักคีไปกระทืบคู่อริของเขาซึ่งมักคีก็ยอมทำตามแต่โดยดีระหว่างที่มักคีกำลังขับรถให้เชดดิชูบูที่เห็นว่าน้องชายของเขากำลังขับรถให้เชดดิเลยโทรหาแต่เชดดิก็ไม่ยอมรับและก็ตัดสายทิ้งทำให้ชูบูเป็นห่วงน้องชายตัวเองมากๆตัดไปที่งานโครงการของนักการเมืองพวกชาวบ้านก็ได้มาพูดคุยหารือกันเชดดิก็ได้ให้มักคีขนมะม่วงใส่กล่องเอาไปให้ท่านนักการเมืองหลังจากที่มักคีเดินออกมาข้างในงานก็ได้เกิดระเบิดขึ้นมาทำให้นักการเมืองและคนข้างในเสียชีวิตจำนวนมากซึ่งพี่ชายของราโจเนี่ยก็ได้บาดเจ็บสาหัสด้วยหลังจากนั้นชูบูก็ได้มาแถลงการกับนักข่าวว่าเขาจะตามสืบเรื่องของคดีนี้ให้เองตัดไปที่มักคีเขาก็ได้มาถามเชดดิว่าในกล่องมะม่วงมีระเบิดใช่ไหมทำไมถึงไม่ยอมบอกเขาซึ่งเชดดิก็ยอมรับและก็เอาปืนให้มักคีก่อนที่จะบอกว่างานสุดท้ายของมักคีก็คือให้ฆ่าชูบูซะถ้าจัดการทุกอย่างได้แล้วเขาจะให้เงินกับมักคีในคืนนั้นมักคีเนี่ยก็ได้มาหาชูบูและเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าโรงงานของพ่อถูกไฟไหม้ทำให้พ่อช็อกเข้าโรงพยาบาลเขาเลยต้องทำงานให้เชดดิเพื่อที่จะเอาเงินมารักษาพ่อส่วนเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของเขาเองและวันนี้ที่เขามานี่เพราะเชดดิสั่งให้เขามาฆ่าชูบูแต่เขาไม่กล้าที่จะทำและก็มาขอโทษที่เขาทำตัวไม่ดีกับชูบูหลังจากที่ชูบูกับน้องปรับความเข้าใจกันเขาก็ได้มาหาพ่อเลี้ยงที่โรงพยาบาลและก็มาพูดคุยปรับความเข้าใจกับพ่อเลี้ยงจนสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้กลับมาดีกันแต่ไปที่มักคีเขาก็ได้หลอกเชดดี้ว่าเขาได้ฆ่าชูบูแล้วเชดดี้เนี่ยก็เลยเดินมาหาและเอาเครื่องพ่นของแม่มักคีมาให้และเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าตอนนั้นเขาได้บุกเข้าไปที่บ้านของมักคีเพื่อที่จะเอาเงินของเขาในตู้เซฟคืนแต่ก็พบว่าเงินได้หายไปแล้วเลยทำให้เขาโมโหมากๆตวาดด่าแม่มักคีใหญ่เลยซึ่งแม่ของมักคีก็เกิดหอบหืดกำเริบขึ้นมาจะเอาที่พ่นมาพ่นเชดดี้ก็เลยยึดที่พ่นและก็ฆ่าแม่มักคีทิ้งซะหลังจากที่มักคีรู้ความจริงก็โมโหมากๆแต่ก็ถูกพวกลูกน้องของเชดดี้ล็อกไว้ซึ่งก่อนที่เชดดี้จะฆ่ามักคีลูกน้องของเขาก็โทรมาบอกว่าชูบูยังไม่ตายทำให้เชดดี้โมโหมากๆกระทืบมักคีทันทีตัดไปที่ชูบูเขาก็ได้พากองทัพตำรวจบุกเข้ามาที่ฐานของพวกเชดดี้ซึ่งพวกเชดดี้ก็เปิดก่อนเลยจากนั้นพวกตำรวจและพวกโจรก็เปิดฉากยิงใส่กันส่วนทางด้านเชดดี้เขาก็ได้จับมักคีเอามือมัดไว้กับปืนแล้วก็จับคุมหัวปล่อยให้มักคีเนี่ยไปวิ่งหลบกระสุนปืนซึ่งระหว่างที่ชูบูกำลังยิงสู้อยู่เขาก็สังเกตเห็นมักคีเลยไปช่วยเขาไว้ได้ทันก่อนที่จะยิงจนฐานของเชดดี้ระเบิดตูมขึ้นมาหลังจากนั้นเชดดี้กับชูบูก็ได้มาหนึ่งหนึ่งกันต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวหลังจากที่พักยกมักคีก็ได้มาเล่าความจริงให้ฟังว่าไอเชดดี้เป็นคนฆ่าแม่ของพวกเขาทำให้ชูบูโมโหมากๆเบ่งกล้ามจนเสื้อขาดออกมาอย่างเกเร เชดดี้เนี่ยก็ได้ต่อยหน้าชูบูไปหนึ่งทีแต่ชูบูกลับไม่สะทกสะท้านอะไรเลยก่อนที่เขาจะสวนกลับรัวหมัดจริงจังใส่เชดดี้และก็จับมันเอาปากไปอมกับท่อรถไว้และให้มักคิบิดรถจนควันขโมงใส่เต็มปอดทำให้เชดดี้น็อกคาที่หลังจากที่เรื่องทุกอย่างได้จบลงมักคิก็ได้แต่งงานกับนีลามาตามที่ใจหวังส่วนพี่ชูบูเขาก็ได้เดินเก๊กแบบหล่อเท่และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.2 คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 60% ส่วนฝั่งคนดูได้ไป 61% ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาวผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 6 คะแนนครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตำรวจอีกเรื่องที่สนุกเข้มข้นใช้ได้เลยและหนังเรื่องนี้นะครับก็มีอยู่ 3 ภาคคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภาค 2 ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะพลาดแล้วล่ะก็สามารถกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้โอเคถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ